มีหักสวัสดิการอื่นๆก็คือค่าประกันสังคมค่าสุขภาพ เพราะฉะนั้นถ้าเงินเดือนเราอะ โดนหักภาษีไปเราอยากจะ แชร์แล้วก็ สิ่งที่เราชอบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในเยอรมันนะคะ ชีวิตที่เรียบง่ายในชนบทนะมุมตรงนี้ก็คือ ในสวนหลังบ้านของเรานะคะวันนี้จะพาไปชม ผักที่เรายังไม่ได้เก็บก็คือพริกด้วยนะแต่ว่าก่อนจะไปตรงนู้นเรามาแชร์ประสบการณ์ ดีๆก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะมาทำงานแบบถูกต้อง แล้วก็ได้เงินเดือนเยอะในเหมือนประเทศ ในเยอรมันเราต้องรู้อะไรบ้างนะก็ สองสิ่งเลยที่เราจะต้องมีอย่างแน่นอนถ้าคุณอยากจะทำงานและได้เงินเดือนเยอะแล้วก็มีเรียกว่า เหมือนเท่าเทียมกับคนในเยอรมันนะหนึ่ง ก็คือเรื่องภาษาอู้เรื่องภาษาอ้าว ทำไมอะ ถ้าใครจะทำงานแบบจริงจังแล้วคุณคิดว่าคุณมีวุฒิการศึกษาที่ดีแล้วมาเทียบวุฒิแล้วแล้วก็ เรียกว่ามีการศึกษาเท่าเทียมกับที่นี่นะเรื่องภาษาเป็นเรื่องที่สำคัญมากอย่างแน่นอนนะภาษาอังกฤษเขาก็จะ ใช้โดยทั่วไปแต่ว่าถ้าคุณมาทำงานบริษัทหรือทำงานที่นี่จริงๆเขาก็จะใช้ภาษาเยอรมันในการสื่อสารนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาเยอรมันเป็นภาษาที่เราจะต้องเข้าใจอย่างแท้จริงถ้าเกิดเราจะทำงานที่ถูกต้องแล้วก็ได้เงินเดือนเยอะเหมือนคนในประเทศของเขานะคะ อืม เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่รู้ภาษาเนี่ยมันก็จะยากในการทำงานแล้วก็มันก็จะยุ่งยากในการดำเนินชีวิตภาษาสำคัญ เป็นสิ่งสำคัญที่เขาจะใช้ในการที่จะพิจารณาว่าเราจะ ได้ต่อสัญญาหรือไม่ได้ต่อสัญญานะคะอันนี้ภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอันที่สองก็เรื่องภาษีเออ ภาษีที่นี่อย่างที่บอกนะมันมีความรู้สึกพูดถึงภาษีแล้วคนที่นี่จะกลัวนะอืมโดยเฉพาะหนุ่มโสดอย่างที่บอกให้หาหนุ่มโสดเพราะเขาจะรีบแต่งงานเพราะว่าลดหย่อนภาษีเนาะ ที่นี่เนาะเรื่องอัตราภาษีเนี่ยก็จะอยู่ละ standard เลยร้อยละสิบหกนะ ซึ่งร้อยละสิบหกถ้าเราหักค่า อื่นๆไปแล้วเนาะอย่างเช่น มันก็จะมีหักสวัสดิการอื่นๆก็คือค่าประกันสังคมค่าสุขภาพ เพราะฉะนั้นถ้าเงินเดือนเราอะ โดนหักภาษีไปแล้ว ก็น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วก็ต้อง เรียกว่าใครที่เช่าบ้านด้วยก็จ่ายค่าเช่าบ้าน จ่ายค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์ ค่าทีวี ค่าราดิโอ ค่าอื่นๆ อีกเยอะมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นใครคิดว่าตัวเอง จะมาที่นี่อยากจะมาทำงานจริงๆนะหนึ่งภาษาเราต้องรู้เรื่องสองเรื่องภาษีเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับที่นี่เนาะ นะคะสำหรับวันนี้ก็มีสองสิ่งมาแชร์แล้วก็จะพามาดูผักในสวนของเราก็เป็นสภาพอากาศ ล่าสุดในประเทศ ก็มีสาระดีๆมาบอกเนาะสำหรับใครที่อยากจะมาหางานทำจริงๆนะต้องคิดเยอะแหละเยอะมากด้วย แล้วก็ เราก็จะรีแลกซ์ตรงนี้ด้วยกันที่จะพาเข้าไปในสวนเนาะ พระวันนี้ยังมีแสงแดดเนาะช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เดี๋ยวไปดูพริกเรายังไม่เก็บเนาะไปดูพริกแล้วก็บรรยากาศพระอาทิตย์เช้าๆว่ามีเอ่อหรือว่าอากาศเป็นแบบไหน อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างใครอยู่ในชนบท เราว่าเราชอบนะเราชอบธรรมชาติแบบนี้เนาะก็อยากจะมานั่งแบบ ในสวนหลังบ้านให้เห็นแบบสภาพชีวิตจริง แล้วก็การใช้ชีวิตจริง แล้วก็ ให้สาระดีๆเนาะสำหรับใครจะมาเป็นเพื่อนกันเนาะในต่างแดนนะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะ ที่กำลังจะเริ่มต้น แล้วก็เราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จไว้เจอกันคลิปหน้าไปชมสวนกันค่ะ พระอาทิตย์ยามเช้าใน ช่วงของฤดูใบไม้ร่วงก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เราก็มา รดน้ำผัก ที่ยังเหลืออยู่ในสวนหลังบ้านนะ ก็จะมีพริกแล้วก็ผู้ช่วยของเรา เจ้าแมวเหมียวอะเคียร่านะคะ ก็ส่องพระอาทิตย์วันนี้ยังมีพระอาทิตย์ให้เรา เห็นอยู่นะคะในสวนหลังบ้านชนบท เยอรมันนะคะ ต้นไม้ที่ยืนต้นตรงนี้ก็เป็นต้นวาลนัส เป็นต้นถั่วนะคะโอ้ยพระอาทิตย์สวยมาก วันนี้เราให้มาดู พริกปีนี้ไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็ พอที่จะมี ผลผลิตให้เราได้กินนะคะ อันนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ พริกชี้ฟ้านะ อันนี้ ก็จะยัง ไม่ได้เก็บเนาะ ด้านนู้นก็ยังเขียวอยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศการใช้ชีวิตเรียบง่าย ในต่างแดนนะคะ ก็มีเรื่องราวมากมายนะ ที่เราอยากจะ แชร์แล้วก็ สิ่งที่เราชอบนะ ใครชอบ ชนบทหรือใครอยากจะ มีแฟนชาวต่างชาติหรือใครชอบมาใช้ชีวิตในยุโรปแบบ อากาศแบบเมืองหนาวนะคะ ในช่องของเรามีครบทุกรสชาตินะ แชร์ประสบการณ์ดีๆ พาถักพาเที่ยวเนาะ อันนี้มันก็ยังมีสตรอเบอรี่ให้เรา ต้องชิมค่ะเนี่ย มันก็ยังมีอยู่นะในสวน อืมพริกค่ะ วันนี้แดดดีมากเลย พาชมสวนน้อยๆ หอยสังค่ะ กับเพื่อนรักของเรา ลูกน้อง ลูกชายตัวดำ ว่าไงคะลูกชายตัวดำของแม่ อืม คะคุณ ปลุกแม่แต่เช้าทุกวัน เรื่องเผือกขอให้บอก ไปละ ได้ยินเสียงนุช เพราะว่ามันจะมีกระรอกในสวนด้วยค่ะ แล้วเราก็เอาสตรอเบอรี่ลงดินด้านล่างนะ สตรอเบอรี่ก็ปลูกง่ายมาก แล้วก็เดินชมสวน สักนิดนึงเนาะ ให้เห็นบรรยากาศล่าสุด ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ส่วนกระถางนั้นก็ดินน้อยเราก็ต้องรอ ก็ยังมีพริก ให้เราเห็นอยู่อันนี้ โอ้ยแดดดี อันนั้นก็เป็นต้น อ่า เรียกว่าอะไรนะ ต้นหอม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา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  ใบมิ้นท์ของเราแล้วก็ เจ้าแมวน้อย อันนี้ก็เป็นการอัปเดตในสวนของเราด้วยนะ ตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ อุ้ยวันนี้แดดดีค่ะ โอ้ยดอกไม้ ด้านนู้นก็เป็นต้นถั่ว แล้วก็ยังมีดอกกุหลาบให้เราได้ชื่นชมเล็กน้อยนะ อันนี้มันบานได้หลายรอบมากๆเลยนะ แล้วก็มีดอกทรัมเป็ตด้วยนะ สำหรับโซนตรงนี้อันนี้เป็นดอกทรัมเป็ต ก็เห็นพระอาทิตย์แบบนี้เนาะ วันนี้พาชมสวนด้วยแล้วก็ แชร์ประสบการณ์ชีวิตจริงบอกเล่าเรื่องราวต่างๆใน ต่างแดนเนาะชีวิตในต่างแดนนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้สีชมพูสวยๆเอาไปประดับแจกันได้ด้วยนะอันนี้โอ้ย อันนี้ก็เป็นช่วง เดือน กันยาก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้นะดอกนี้ อันนี้ก็ปลูกครั้งเดียวนะคะ แล้วก็มีดอกตรงนู้นด้วย ดอกนี้สวยมากๆๆค่ะชอบมากค่ะ มีสีชมพูอ่อนแล้วก็ สีชมพูเข้มนะคะ อันนี้ก็ปลูกไม่ยากนะคะ เราก็ไปขุดมาจาก บ้านเพื่อนนะคะเอามาปลูก <laughs> อันนี้ก็เป็นดอกสี ม่วงเข้มแบบนี้ก็สวยมากค่ะ แดดยังไม่มาเขาก็จะก้มหน้าก้มตาอยู่ด้านล่าง แล้วก็จะมีนางเผือก เรื่องของชาวบ้านขอให้บอกค่ะฉัน ฉันถนัดค่ะ